สวัสดีครับ ผมนายสุนทรตั้งพูนผลวณิช ผู้ดูแลสาขาที่ หกสิบเอ็ด สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดป่านิคมพัฒนาราม จังหวัดยโสธร ปีนี้เป็นปีแรกรุ่นที่ สามสิบสอง ครับ เมื่อปฐมนิเทศเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ หกสิบเอ็ด ตั้งอยู่อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ถนนจากตัวเมืองมาเป็นระยะทาง สิบเจ็ด กิโล การเดินทางมาที่สถาบันแห่งนี้สะดวกครับ อยู่บนถนนทางหลวงหลัก ระหว่างจังหวัดยโสธร ไปจังหวัดอำนาจเจริญครับผม ห้องเรียนมีความพร้อมอย่างที่เห็นนะครับ มีสถานที่เดินจงกรม มีสถานที่นั่งสมาธิ มีโรงครัวไว้สำหรับให้บริการนักศึกษา นักศึกษารุ่นต่อไปคือรุ่นที่ สามสิบสาม จะทำการปฐมนิเทศในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ที่สนใจที่จะมาเรียนสมาธิกับสถาบันพลังจิตตานุภาพ หกสิบเอ็ด วัดป่านิคมพัฒนาราม ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ที่สนใจมาสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ